เราอะอยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็ซื้อลองจอนซื้อนู่นซื้อนี่บางทีเกินความจำเป็นค่ะจะบอกเลยชุดบางชุดเกินความจำเป็นมันไม่จำเป็นต้องต้องใส่ก็ได้แล้วทำให้แบบอึดอัดด้วยอะไรแบบนี้นะคะมาแก้ไขปัญหาให้ทุกคนค่ะว่าชุดหน้าหนาวเนี่ยควรจะแต่งยังไงนะคะยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ของตัวเองดูกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจานเนี่ยจะแต่งตัวยังไงนะคะมาเรามาเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะทุกคนเรามาเริ่มจากชุดข้างในก่อนนะสำหรับผู้หญิงเราจะมีเสื้อชั้นในมีกางเกงในอยู่แล้วเนาะผู้ชายก็เหมือนกันก็ชั้นที่ถัดมาจากนั้นที่เราจะใช้เลยก็คืออันนี้ค่ะจะเป็นเสื้อกล้ามนะคะไม่ใช่ลองจอนนะทุกคนจะไม่ได้ใส่ลองจอนจะใส่เป็นเสื้อกล้ามค่ะจะมีเหตุผลนะเดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละขั้นตอนนะคะให้ทุกคนตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะเสื้อกล้ามเนี่ยให้เราเลือกที่มันหนาๆนิดนึงนะเสื้อกล้ามที่เป็นพวกนิตอะก็ได้ค่ะให้มันแบบแนบอยู่กับตัวเราแล้วมันจะอุ่นมันจะเป็นผ้าที่เป็นที่เป็นเสื้อกล้ามแบบไม่ใช่เสื้อกล้ามชุดชั้นในอะคือเป็นเสื้อกล้ามที่ใส่เที่ยวแต่เราอะเอามาใส่เป็นเสื้อกล้ามชั้นในนะเพราะว่าถ้าหากว่าเราซื้อเสื้อกล้ามที่เป็นฮีเทคจะบอกเลยว่ามันบางแล้วมันก็แบบมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยู่บอกไม่ถูกนะคะต่อไปก็คือเราจะใส่เป็นลองจอนที่เราสรรหาเอาเองค่ะทุกคนนี่คือลองจอนของเรานะคะจริงๆแล้วจะมีหลายแบบมากทุกคนจะจะมีแบบนี้นะคะเป็นแบบกางเกงขาสั้นเอาไว้ใส่กับกระโปรงสั้นนะคะแล้วก็จะมีที่เป็นขายาวค่ะแต่ทุกคนสังเกตมันจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะทางด้านในด้านนอกเลย แล้วมันก็จะนุ่มๆนะคะมันจะไม่รั้งขาเราแล้วก็ตรงนี้ก็คือโป่งนะคะปลายขาโป่งไม่ใช่เป็นรองจอนที่เป็นแบบถุงน่องอ่ะไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าใส่เป็นถุงน่องอ่ะทุกคนมันจะรั้งนิ้วเท้าเราเวลาเราเดินอ่ะสมมุติอันเนี้ยเป็นถุงน่องแล้วเราใส่เข้าไปอ่ะมันจะรั้งเท้าเราแบบนี้แล้วเราเดินเราจะเจ็บมากเพราะฉะนั้นน่ะหาที่เป็นโปร่งแบบนี้นะคะแบบขาทะลุได้ดีกว่าสำหรับไซส์คนไทยเลือกเป็น แอล แอล จนถึง เอ็กซ์ แอล เลยเพราะมันจะวัดตามความยาวขาคือยังไงอะลองจอนที่จะซื้อมานะใส่นะแล้วเวลาเดินมันจะรั้งรั้งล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 งข้างล่างหมดเลยค่ะทุกคนจากที่มันอยู่บนเอวตรงเนี้ยเดินไปเรื่อยๆนะมันจะไหลลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนจนบางทีหลุดกองอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าขาคนไทยอะยาวแล้วไซส์ที่จะซื้อเนี่ยมันเป็นของญี่ปุ่นใช่ปะคนญี่ปุ่นขาสั้นนะบอกตรงๆมันทำให้มันไม่พอดีกับไซส์เราเพราะฉะนั้นอะเลือกเอาที่ยาวที่สุดเท่าที่หาได้นะเพราะว่าคนไทยขายาวจะบอกเลยแล้วก็จะมีอีกหนึ่งแบบก็คือแบบที่เป็นกางเกงแบบนี้ค่ะทุกคนที่เป็นกางเกงแบบนี้ก็ข้างในก็จะเป็นขนๆนะคะ สำหรับลองจอนเนี่ยบอกเลยว่าใส่กี่ครั้งรั้งทุกครั้งไซส์ของจาคือ L แอล แอล เลยนะแล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะอันเนี้ยยังรั้งเลยบอกเลยมันดึงตรงเท้าทุกคนสาวๆหลายคนอาจจะชอบเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันเหมือนเราใส่ถุงน่องค่ะพอเวลาที่แบบมันอยู่กับขาเรานะมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเห็นปะบอกว่าจริงๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะคะออกไปเดินข้างนอกแล้วมันแบบทรมานอะบอกตรงๆทรมานนะคะมันมันรั้งเท้าเราอะนะถ้าเราใส่อันเนี้ยเราต้องใส่สเตย์ทับเสมอนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะรั้งแล้วมันจะดึงลงหลุดออกไปเลยทุกคนเอออย่างนี้นะคะจะจะใส่คู่กันเสมอเลยนะ เสื้อกันหนาวเนี่ยมันมีหลายแบบมากสำหรับจาจริงๆแล้วแต่ละคนเขาจะมีสไตล์ความชอบไม่เหมือนกันนะจาก็จะหยิบมาในตัวที่แบบจะใช้ประจำกันแล้วกันนะคะในแต่ละฤดูอะไรเงี้ยเรามาเริ่มที่ชุดดาวก่อนนี่นี่คือชุดดาว uniqlo นะคะเหมาะมากๆในช่วงประมาณเดือนธันวานะคะแบบประมาณกลางเดือนธันวาเป็นต้นไปนะจนถึงแบบช่วงกุมภาเลยนะคะหรือช่วงที่มีหิมะก็จะใช้ชุดดาวแบบนี้นะคะคือช่วงที่มันแบบไม่ค่อยมีแดดอะทุกคนเราจะใช้ชุดดาวชุดดาวอย่างเงี้ยจะก็แนะนำใช้ในช่วงแบบประมาณเดือนธันวาแล้วมันไม่มีแดดเราถึงจะใส่แบบนี้นะคะหรือหนาวหิมะทุกคนอย่าลืมนะว่าถ้าเวลาเรามาเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ได้ออกแบบข้างนอกตลอดเวลาบางทีเนี่ยเราเดินเข้าห้างเราเข้ารถไฟยิ่งถ้าวันไหนอยู่แต่ข้างในสถานีรถไฟอะทุกคนโอ้บอกเลยชุดดาวมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่โอเคค่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นดาวหนาเนาะเดี๋ยวจะจะแบบไล่ให้มันบางลงเรื่อยๆนะคะต่อไปก็จะเป็นดาวแบบบางค่ะ อันนี้จะอันนี้จะเอามาแขวนรวมด้วยกันนะเพราะว่าเราเอาใช้จริงๆนะคะต่อไปก็จะเป็นดาวแบบบางนี่ชุดดาวแบบบางอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะอันนี้อันนี้ จะเอาใส่ทับข้างนอกเฉยๆจะเห็นว่าเนี้ยเป็นดาวแบบบางสำหรับดาวแบบบางอันนี้นะคะแล้วก็เอาไว้ใส่แบบในช่วงหน้าหนาวเหมือนกันบางทีเดือนธันวาอะไรเงี้ยแต่ก็จะใส่ดาวบางอย่างนี้เหมือนกันนะถ้าวันไหนที่แบบว่าเราแบบเรารู้แล้วว่าตารางเราวันนี้ก็คือช้อปปิ้งทั้งวันเราก็จะใส่ดาวบางนะคะจะแบบไม่ใส่ดาวหนาอะไรประมาณนี้นะคะดาวบางแบบนี้ข้อดีก็คือเราอ่ะสามารถใส่คู่ไปกับชุดของเราตัวอื่นได้ด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะจะใส่ดาวบางแล้วจาก็ทับด้วยเสื้อไหมพรมแบบนี้ค่ะ มันก็ได้เหมือนกันเนี่ยคือข้อดีของชุดดาวแบบบางๆแบบนี้นะคะอันนี้เสื้อไหมพรม นะแต่จะบอกว่าเสื้อไหมพรมเนี่ยเป็นเสื้อที่ใช้ไม่ได้อะในช่วงแบบหน้าหนาวในญี่ปุ่นนะคะหวังว่าจะเอามากันด้านนอกอะก็คือกันไม่อยู่นะคะแนะนำว่าใส่เป็นสวยๆอยู่ข้างในดีกว่าแต่ว่าถ้าหากว่าใส่แบบข้างนอกอะไรเงี้ยก็คือเอาไม่อยู่แต่ว่าไหมพรมอย่างเงี้ยนะจะจะเอาใช้สักมีนาเมษาใส่แบบเนี้ยก็โอเคค่ะไปค่ะอันนี้ก็เป็นเสื้อกันหนาวที่จะเอาไว้ที่จะใช้ประจำยี่ห้อแก๊ปค่ะทุกคนดีมากทนมาก เป็นตัวที่จะแบบใส่ประจำไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่ก็คือเป็นตัวที่แบบหยิบออกไปเลยโดยที่ไม่ต้องคิดมากอะไรอะค่ะจะก็จะใส่อันนี้แล้วจะก็จะใส่ดาวบางอะคู่กันนะคะเดือนธันวาแล้วอะไรเงี้ยธันวามกราจะก็ใส่ตัวดาวบางอะค่ะคู่กันนะเวลาที่ออกไปข้างนอกก็สวมทับแล้วก็ออกไปเลยนะคะต่อไปค่ะเป็นเสื้อเออเสื้อคลุมแบบนี้นะคะทุกคนตารีวิวไปแล้วในคลิปก่อนนะคะคือเป็นเสื้อแบบเสื้อกันหนาวแบบยาวที่เราใส่นี่แหละแล้วก็อันนี้มันเป็น oversize จะสั่งอันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะแต่ว่าดีมากอันนี้มันเป็นขนแท้นะทุกคนวูหมดเลยอันนี้มันก็เลยไม่เป็นขุยอ่ะบอกเลยว่าถ้ามันเป็นวูแท้อ่ะวูแท้ทั้งอันอ่ะมันจะไม่เป็นขุยแล้วเนี้ยหลายปีแล้วว่ะ คุ้มมาก แล้วก็เสื้อกันหนาวที่เป็นเสื้อคลุมแบบเนี้ยอยากจะแนะนำว่าถ้าหากว่ามันเป็นขนสัตว์แท้อะมันจะอุ่นมาก แต่ถ้ามันเป็นขนสัตว์แบบเขาเรียกไงขนสังเคราะห์อะมันจะไม่ค่อยอุ่น เราจะต้องใส่ดาวที่เป็นดาวบางนะคะไว้ข้างในด้วยอีกหนึ่งตัว แต่ว่าสำหรับจารู้สึกว่าอันไหนที่มันเป็นขนสัตว์แท้แบบเนี้ยมันอุ่นมันอุ่นมากทุกคนเนี่ยอุ่นเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ใส่กับผ้าพันคอก็อยู่ค่ะผ้าพันคอก็หาที่มันเป็นขนแบบอัลปาก้าอะไรเงี้ยอยู่แบบบางๆอ่ะแค่แบบขนบางๆอ่ะแล้วมันเอาอยู่คือไม่ต้องใส่แบบเยอะเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องเยอะอยู่ทุกอย่างอุ่นค่ะ ต่อไปก็เป็นเสื้อกันหนาวอันนี้นะคะ อันนี้เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ กับอะคริลิลนะคะ กับไนลอนนะ อย่างอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยโพลีเอสเตอร์ ไนลอนอะไรเงี้ยเนี้ยก็จะไม่ค่อยอุ่น ถึงแม้ทุกคนจะเห็นว่าข้างในนี่มันมีแบบมีบุอะไรแบบนี้นะมันจะไม่ค่อยอุ่น อันเนี้ยก็คือจะจะเอาไว้ใส่พฤศจิกาธันวาอะไรก็ได้อยู่ค่ะอันนี้ก็แบบ ได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ออกเดินข้างนอกแบบนานๆก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาลองแบบแต่งตัวเลยแล้วกันให้ทุกคนแบบดูเป็น guideline เลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ มีแดด แต่ว่าเดี๋ยวจาเนี่ยจะมีออกไปชมคอนเสิร์ต ซึ่งเดี๋ยวคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะเสร็จเนี่ยประมาณแบบหกโมงทุ่มหนึ่งเลย มันก็จะแบบมืดไม่มีแดดละ ไม่มีหิมะนะคะ ช่วงนี้คือยังไม่มีหิมะนะ คือถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ สักประมาณสี่โมงห้าโมงเนี่ยเริ่มไม่มีแดดละ มันจะเริ่มเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าที่โอเคกันหนาวนิดนึง เรามาเริ่มแต่งกันเลยค่ะว่าจะแต่งยังไงนะคะนะคะ คราวนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับ ถ้าหากว่าเรานะคะจะใส่กระโปรงค่ะ กระโปรงยาวที่มันแบบปลิวได้ทุกคนนะเราควรจะใส่เป็นหนังแบบนี้ จริงๆแล้วหนังแบบเนี้ยควรซื้อเก็บอะควรมีเพราะว่าใส่ได้กับชุดแบบเกือบทุกชุดเลยนะคะ เนี่ยนะแต่ว่าขามันจะยาวนิดนึง ถ้าใครที่ซื้อแล้วกระโปรงของเราเป็นกระโปรงสั้นอะอาจจะต้องตัดขานะ ตัดเองตัดเลยทุกคนเพราะว่าไม่มีใครเห็นอยู่แล้วตัดได้เลยจะมีตัวที่จะตัดอยู่ด้วยแต่ว่าจะหาไม่เจออะเออหาที่มันเป็นหนังแบบเนี้ยเพราะอะไรพอมันลื่นๆแบบเนี้ยกระโปรงอะเวลาเราใส่อะมันจะไม่หุบเข้าไปในขาเรา แต่ถ้าเราใส่ที่มันเป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้แล้วเราใส่กระโปรงที่มันผิวๆอะเดินๆแล้วกระโปรงมันจะหุบเข้าไปในขาหุบเข้าไปในขาหุบเข้าไปในขาแล้วเราเดินเราต้องคอยดึงกระโปรงออกนึกออกปะอ่ะง่ายๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยชุดที่จะใส่อ่ะมันใส่กับผ้ากำมะหยี่แบบนี้ได้ จริงๆข้างในอะค่ะใส่เป็นสีอะไรก็ได้ แต่ว่าก็แนะนำเป็นขาวดำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่ามินิจะแบบอยากใส่สีฟ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ได้ก็น่ารัก แล้วเราก็จะใส่ทับด้วยโค้ทยาวนะคะ จะชอบ นี่ตัวโปรดของจาจะซื้อแบบ oversize ด้วยจะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นปะ ถุงเท้าเราก็เป็นแบบหนา แล้วก็รองเท้านะคะ เนี่ยเรียบร้อยเห็นปะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็คือชุดที่เราจะใส่ไปข้างนอกวันนี้นะคะ อืมเห็นไหม ก็ดำค่ะดำดำทั้งหมดนี่แหละ และนี่นะคะก็คือผ้าพันคอตัวโปรดของเรา วิธีผูกผ้าพันคอของจาเป็นแบบนี้นะทุกคน ใส่ไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย เรียบร้อยแค่นี้ค่ะจะก็ออกข้างนอกได้แล้วนะคะ สบายๆค่ะ วันนี้ก็คือไปแบบสบายๆหาหมวกสักอันนึงใส่ก็ได้หมวกที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้หัวไม่โดนลมแล้วก็หนาวอะไรเงี้ยก็ได้ละก็ไปลุคนี้เลยนะคะ จริงใส่กับเสื้อดาวก็ได้ วันนี้ถ้าจะไปแบบเสื้อดาวก็ได้นะคะ นี่ก็ไปอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน อืม ให้ดูน่ารักเหมือนกันจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่จะบอกทุกคนเห็นป่ะจะไม่ได้ใส่เยอะเลยถ้าหากว่าใครที่หนาวมากๆก็อาจจะเพิ่มแขนยาวข้างในก็ได้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าช่วงที่เป็นแบบหิมะนึกบอกว่าช่วงที่เป็นหิมะนะคะก็ใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้ลองจอนนะคะ Heattech พอใส่ตัวเสื้อกล้ามแล้วก็ใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไป แล้วก็ถ้าใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะแต่ว่าทริคที่มาเนี่ยอารมณ์แบบลุยหิมะเลยนะก็แนะนำเป็นดาวแล้วก็ใส่กางเกงในการแบบเที่ยวอาจจะหากางเกงอย่างเงี้ยค่ะกางเกงที่เป็นหนาๆนิดนึงนะคะอะไรไม่รู้สักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้างในเนี่ย บุอย่างนี้ทุกคนเห็น มีบุกำมะหยี่อีกค่ะนี่คือข้างในบุกำมะหยี่นะคะ ใส่แบบนี้แล้วนะคะจุดที่ทำให้เราหนาวคือมือกับคอนะคะถ้ามือกับคอเราอุ่นก็โอเคค่ะสบายคอเราเนี่ยต้องมีผ้าพันคอส่วนมือนะคะหลายคนนะอาจจะแบบติดใส่ถุงมือแต่ว่าจาเป็นคนที่ไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าบางทีเราแบบหยิบโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันรู้สึกมันลำบาก <laughs> รู้สึกมันลำบากนะคะจาก็จะมีถุงร้อนค่ะถุงร้อนหรือว่าเอ่อไคโรนะคะทุกคนสามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปในญี่ปุ่นค่ะมีขายร้านขายยาก็มีขายนะคะให้ทุกคนไปซื้อมาแล้วเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะคะเราก็จะมือเราก็จะอุ่นค่ะหาถุงร้อนมาใส่ไว้แล้วเวลาเราเดินเนี่ยเราก็เอามือเราใส่ไปในกระเป๋าเสื้อแบบนี้นะคะมันก็จะแบบอุ่นได้อะไรแบบนี้เออก็สบายๆไปก็จะประมาณนี้นะคะหวังว่าหลายคนนะคะจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจากคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเสียงแหบแล้วตอนนี้ พูดมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่รู้คลิปจะตัดออกมากี่ชั่วโมง เสียงแหบแล้วค่ะ